งั้นผมลาพ่อลาพี่ไปก่อนเลยนะโชคดี ไปอยู่ตรงไหนส่งข่าวนะก็จะส่งเงินส่งทองไปให้ครับผม รอพรุ่งนี้พ่อจะพาเธอไปส่งยังเวียงวงปีใหม่ ให้เธอได้ทุกกี้ ฝากอยู่ที่แก่นาธานี กำลังก้าวตีเราปาจะตื้อมาคนปัน จะตื้อมาคนปัน เราต้องเชื่อเรื่องกันน้องอยู่จองไม้เป็นโจรไรก้าวกัน จันมาตัน เรานี่เชื่อจากกันเรานี่เชื่อจากกันไม่ยอมนันทพัน เราเกการารานเจ้าพระเจ้า ปุกปลอนก่อนกินตัวสิ้นไม้จนไกลไกลทวนตัว ไอ้เกลือกลัวเรานักหน้า อรุณโดปลอดระว่างกลางนป่านังปรึกษาปราใจ เรื่องจะก้าวในดง นี่ไอ้เกลือ วันนี้ก็เสือจะขาด วันนี้เสือจะกัน เราสองคนประพฤติตนเป็นโจรแน่นอนอาชีพเราก็คือปล้นเขาแดก วันนี้มีรายการปล้นที่ไหนไอ้เกลือ <coughs> วันนี้ไม่มีรายการปล้น ไอ้กันในโลกปล้นมันขึ้นสมองเพื่อนไอ้วันวันคืนคืนถ้าไม่ได้ปล้นใครสักครั้งกินไม่ได้นอนไม่หลับว่าเมื่อยตัวว่ะ เมื่อคืนนี้จะสว่างแล้วนะกูมันนอนไม่หลับเพราะไม่ได้ปล้น กูเลยตัดสินใจปล้นตัวเองในครั้งหนึ่งเย็ดแม่หลับรุ่ง ปล้นยังไงปล้นตัวเอง ปล้นข้าวปล้นออกอะ ไอ้นั้นไม่ใช่ปล้นในเปรตปลิ้น วันนี้เราเดินทางไปปล้น ไม่ได้ปล้นก็กลับมาปิ้น เจ้าข้าพเจ้าว่าเยอะ เราปล้นเพื่อเลี้ยงชีวิตได้เลี้ยงชีวิตได้นำจิตปรารถนา เพื่อจะการเพื่อจะกันนานาปารมาเพื่อจะนากว่ากำลน ปากปราใจใจตามหน้าความรัง ปากปราดใจทำความร้ายจะพากายไปใจบุกไรร้อน สวัสดีไว้เพื่อน หวัดดี นายเป็นใคร เรานี้คว้าคำรณเป็นลูกชายท่านเจ้าคุณพระยาคว้าทานและเป็นน้องชายของรัตญาติคว้าลั่น วันนี้เสือจะกาด เรานี้เสือจะกัน แกมีอะไรเราปล้นบ้างไหม กันไม่มีอะไรให้แกปล้น เพราะกันมาคราวนี้กันมาเพื่อจะสืบหาเหล่าอันธพาล <coughs> จะมาคบหาสมาคมกับเหล่าอันธพาล ทำไมอ่ะ คือพี่ชายของเราไปเป็นหัวหน้าคนดีอยู่ในวัง พ่อส่งเรามาเป็นหัวหน้าคนชั่วอยู่ในป่า พ่อบอกให้เราคบอันธพาลไว้เยอะๆ <coughs> รับผิดชอบอันธพาลทุกอย่าง โดนจับโดนฉวยอย่างนี้อย่างดีแค่ถึงโรงพักก็ตำรวจต้องปล่อยเพราะข้าพ่อข้าเป็นยอดขุนพล พ่อมีเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงให้อันธพาลเรียบร้อยทุกอย่าง อันธพาลที่อยู่ใน ความดูแลของข้าจะปล้นได้แบบเย้ยคว้าท้าดินไม่ผิดกฎหมาย พ่อข้าจะออกอนุญาตปล้นให้ พ่อข้าจะทำใบอนุญาตฆ่าคนให้ ไม่มีคำว่าติดคุก ว่าไงฮะ น่าคบไหม ก็น่าคบไปเลย ท่าน เรายินดีเป็นเพื่อนกันสวัสดี และให้แกเป็นหัวหน้า ในฐานะที่เราได้หัวหน้าใหม่ๆวันนี้ขอพาไปปล้นสักเรื่องนะสักราย ขอบคุณ <coughs> แล้วจะมาสวัสดีเป็นไร ชวนกันพากายกันดูในไปปรึกษา กว่ากำลังนำจะกาดนำจะกันดันเราไป ไม่เจอหน้าคนใดจะตั้งไว้ในดง โอ้ยนะ ไว้ใน ดง แม่รักลูกแม่จะทุกข์แค่ไหนนะแม่นะ แม่รักลูกแม่จะทุกข์แค่ไหนอยากนำเงินไปไหว้กับน้องไป เพราะของใจเธอนักหนา ก็แล้วมันเทวีแวด3 ปีกว่าป่านนี้จะมาไปน้อง แม่ จะต้องคอย ไปมั่นเธอว่าได้แว่นทองแก่ต้องทะลึ่งฉันคิดถึงน้องไป จนในปล่อย จากมาไกลป่านนี้ไปจะต้องคอยควักแต่รอยรักไว้ แม่เมื่อใจมา แม่รักลูกแม่จะทุกข์แค่ไหนลูกได้ไหว้กับพระใบ สบายใจนักหนา ได้แต่งงานกับเทวีสักปีกว่ารับรองว่าแม่ได้ล้าน ชื่นบานใจ แม่ครับแม่ แม่รักลูกไม่สงสารลูกไม่ขายนาด้วยนะแม่นะ ลูกยังนำเงินไปแต่งงานกับประไพลูกของพ่อโพที่หมู่บ้านพนัสนิคม เราไปขอเธอไว้3 ปีแล้วแม่ มั่นเธอไว้ที่แหวนทองแค่2 สลึงเท่านั้น ผมคิดว่าป่านนี้ไปกูจะคอยผมมากแล้ว แม่รักลูกแม่สงสารลูกแม่ขายนาเดินแม่นะ แต่ลูกได้แต่งงานกับประไพแล้วลูกยืนยันกับแม่ได้อย่างเต็มปากว่าไม่เกิน2 ปี แม่ได้อุ้มหลานแน่ ไอ้หลานนั่นได้อุ้มมันแน่ แต่ว่ากะค่ายหน้าเดียวไม่ก้าวให้กินแล้วกูตำรวจอุ้มหลานรอดนะลูก ฮะ ทีนี้มึงคิดแต่นี่ก่อนว่าเราต่างบ้านต่างหน้ายังอยู่อะไร <coughs> ใกล้มึงไหวเมียแล้วกูอยู่ไหนอะลูก แม่ก็ไปอยู่กับบ้านผมไปอยู่กับเมียผมสิครับแม่ มึงก็รู้อยู่แล้วว่ากูคนแก่แท้มาก ยั่วตกไปก็ยั่วได้ไหม ลงไปเดี๋ยวแกงให้เป็ดก็กูกินไม่ได้ แกงไม่เป็ดก็กูกินไม่ได้ แกงให้เปรี้ยวก็กูกินไม่ได้ แกงไม่เปรี้ยวก็กูกินไม่ได้ แกงให้เค็มก็กูกินไม่ได้ แกงไม่เค็มก็กูกินไม่ได้ กินในกึ่งร่ามในเดือนธรรมดา เอาไหมในกึ่งร่าม แล้วเจ้าหยดเจ้าย่างปลากำเราจะก็ไป ไอ้ไรเดี๋ยวโตโลกปลากำ เป็ดกินไม่ได้ไม่เป็ดกินไม่ได้เปรี้ยวกินไม่ได้เค็มกินไม่ได้ ไม่เค็มกินไม่ได้นอกจอบกินได้ไหมนอกจอบ ตีกว้างคุณเรียนไม่ได้เบลอ แต่เจ้าหยด ให้เพื่อนทำแกงไงตา แล้วปลากำต้องทำนี้เป็นเนี่ยทำใจก็แกงนี้หรือ ปลากำต้องกินไม่ได้ต้องไม่ตกปากปลากำ กินไม่แกงปลาไม่ตอดปากกับปลากำมาวัด ปลาหมากแรงกินไม่ร้อยมิ่นปลา ตอดปักหมากับมิ่นปัก แล้วไม่ต้องรวมนะอย่างกับปลากำนี่ แค่มือ70เลือเลยปลากำมัน นั่นมืออย่างอุ้งข้าวไม่ทุกเกินแค่เบรดดิ ให้ก็อุ้งข้าวแต่ถ้าไม่ดิบก็ต้องเปียก ถ้าไม่เปียกก็ต้องดิบ กูกินข้าวปลากำเย็นไหมมันกินร้านหรืออีกั้นเมื่ออูกอย่างนี้โคนะ เจ้าแรงได้เป็นแล้วถูกทำไม่แดกแล้วเจ้าแรงกูเจ๋ง ดุกลุก เจ๋งโตกูตายโอ่งแล้ว แต่ทำไรกินไม่เป็น เต็มตี แกงน้ำเคย กี่ดีจังว่าบอกโก กี่ดีเดี๋ยวละมือน้ำเนียงนึง เคยดาวเต่าว่าแมงวันได้ตุ่มปลุ้งลงไป ถ้าหยิบพี่กี่ดอกเลยน้ำเต็มตาตกแตน ใช่ต่างตามดอก น้ำเนียงดิบพี่ตามดอก กูสดๆไม่ได้เลยแล้วกูเจ๊งก็แล้วกูแย่งไว้ในหม้อ เป็นจอบงเหยียดแม่ไม่มีแทบ ฮันเลเวอร์แต่กูสดมันสดน้ำปูน เห็นเป็นม้วนก้าวปวมอยู่ กี่เปียกตอกตะกอนมันปะ แล้วก็พอเพื่อนแกงแรงได้เป็นแล้วเขา <coughs> ตัวเองแกงไม่เป็นแกงอยู่ว่าควานมันควายมุ่มนั่นนะย่อยไม่เท่า กูกินแล้วไปกี้จ่ายปลอกยันแม่อยู่ขึ้นหลากโรคโรคลงว่าโอ้ กูโดดข้ามหัวหน้าตาโน่นอย่างโรคโรคก็ไม่ได้อยู่ว่าติดวานอยู่เลย เด็กเลววิจารณ์มาวิจารณ์ แต่ว่าเพื่อนทำให้กินกินไม่ถูกปาก <coughs> ของเองตัวเองทำไม่เป็นพืช นั่นแหละเมื่อกี้วันวัวก็รถชน กูเอามาพวกนึง เอามาแคว้นเดี๋ยววัวนอนแล้วก็กูไปหาวัวก้าแล้วก็วัวกล้วยมันได้เรื่องออก รอบๆมาพี่ปากกำแกงไงแล้ว แล้วไม่ดีว่าไม่บักลำบาก ไม่ดีว่าไม่บักลำบากแต่ว่าแกงเลี้ยงวัว มึงเคยได้กินไหมแกงเลี้ยงวัว ตอดหยอดกรี้ใจต่างอ้นลงไปมัดนึง เหยียดแม่เหมือนเปรต แกงวัวแกงเลี้ยงหยอดกรี้กับวัว ใจต่างอ้น แล้วหน้าเด็กเลยก้องแก กูลงในคลองแล้ววันนั้น <coughs> หาปลาไม่ได้ได้โค้งห้อยโค้งมา กล็อกตังไว้แล้วไปหาจับลูหาปลาไหวกัว แล้วมาดึงประกำเก่งเลี้ยงไงแล้ว ห้อยโค้งกลาเลยไอ้อุบาท แกงเลี้ยงห้อยโค้งและตอนลงในเรียนเหยียดแหมเมือกไม่มีปัตตภีจะยืนเลย ตักได้จ้าไม้กูกินจอนไม้กินน้ำเกียบอย่าแต่แหมเอามือจะลักเหล่าง่ายยังไม่ได้กินจินเดียว เด็กเลววีจานในตะดัว เห็นไม่โลกโหลเข้าต่างไป แม่นี่ใจร้ายไม่สงสารลูก นี่ถ้าพ่อยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ผมได้แต่งงานแล้ว <coughs> สมัยที่พ่อมีชีวิตอยู่พ่อทำงานเก็บเงินไปตั้ง 2-3 พันแล้วเขาให้ผมไปแต่งงาน พ่อตายลงแม่เงินนั้นไปไหนหมดอ่ะ กระจายในอ่านทบพอมึงกันแน่ แล้วเงินที่เพื่อนช่วยงานน่ะ เพื่อนช่วยงานบ้านเราเอาเลยอะลูก ช่วย5 บาทกินลบปลอมมาแล้วคูด มึงกินแบบนั้น แล้วว่าเราที่ตั้งกินตั้งตาตั้งป้าไปเดินตั้งเป้ ว่าจามันไปได้นาวันเตียงขึ้นเตียงหนี กินเสร็จแล้วไปห้ามปลาวันเย็นมากินข้าวหนี กินล้อทานช่วย5 บาท อันนี้มึงลองเล่ดิมันเรื่อยได้ แล้วบ้านเราวันจางานจิ๊บไม้โบกลางกลางใกล้นั่งกันตุกเรือน มึงคิดแต่ หลักเนื้อไม่มีเลือ กันนี้วัวถ้าเจอมาทักตัวเคยตีวัวกันเจียดก่อกันร่วมได้คนนั้น ตีป้องปลัดปลอกเจียดติดนอกไปต่อหนึ่งกัน โบเจียดก่อ ถ้าแม่วัวราคาเต็ม7-8 พันเหยียดพอมันเจียดถึงกูนั่งปลูกตุ่มแต่อีไว้เจ้างาน เดี๋ยวในงานเราได้กำไรเพื่อโลก <coughs> หลักเนื้อแล้วหลักเก่ง โม่ไม่กวนดึกๆจังว่าปลากากปลาไปให้หมูกูกุยแลตายกากปลาเนื้อตั้งปีน มึงลองคิดที่เหลืองานเราได้กำไรหรือ แล้วอ้วนแกงกี่ตัวกี่ตัวตับมาไม้ตัวเดียวเครื่องในมาไม้ตัวเดียว ไอ้เรื่องนี้ต้องตัวได้ต้อง แล้วอ้วนมาไม้เครื่องในตัวกูเปลือแล้วมึงไปเจอมาแล้วเหยียดแม่ใจมึงไม่ไปโรงพยาบาลเอ็กซเรย์เลยก่อนว่าตับยังไม่ใจยังไม่เหยียดแม่ ไปเจอวัวกลวงมา คนหลักแต่เด็ก มันเอากันเม็ด กูนั่งจองจน3 วันไหวปัตตะบัวไหวปลาทักเบือ อ้าไม้ตับกับตัวงัว กูตัดสินใจกูปัดตับจาก็โกม เก้ในปลาปลาไม่จันนั่นเดียว จันก็ไปตะโกนไม่ไป มันแต่งใจไอ้จีเรา แต่บ้านเรานี่แรงต่างปลาแรงต่างซอก คืนแรกปลามาตรวจสอบผมกูไหว้องค์อาทิตย์ <coughs> ลงจากเดินไปเดียงบุ้มบุ้มปลาจัดเรื่นแล้วเล่น เดี๋ยวกลางล่างลูกเคยจัดเราแล้ว ปลาจัดสวย กูจำได้ลูกอิดกลางโบสถ์ ก็ไม่ใช่ปลาก็เห็นไปเอาลูกอิดตรงนั้น อิดกลางโบสถ์ ก็ไม่ใช่ปลาก็เห็นไปเอาลูกอิดตรงนั้น คือลังลาว กูไม่ต้องไหว้เลยองค์อาทิตย์พระได้ทุกดัดเรือนกูไหว้ไปองค์เป็ดสิบ ปลาลงจากเรือนไปเดียวกูไปต้องเยียงเลยได้ทุนแม่เคยกวักร่องตัวมันแล้วปลาเอาไหม เอาไปจากรังลูกเขาไปเดียว เพื่อโลกก็เอาเล่า ก็นื้อน้องแล้วปลาเกือกปลาอยู่ใต้ทุนแล้วก็เอาอ่ะ กูก็นึกว่าหน้าปลาเหมือนกัน เพราะกูรับมาแต่บ่อกูไปขี้กูไปล้างแต่บ่อแล้วกูกลัวพี่กูเล่นมาจนเอาปลา ลูกไก่ร้องกันได้อย่าง ปลาไหน ปลาไรจังหวะเคลือนั่งยูนเคลือนั่งยูน จังหวะหลักว่านั่งยูนโยแต่เด็กองค์นี้แหละ เนี่ยดาวิได้ออกจากวัดเรื่องนี้ นี่ หลักว่าจะจงลำบากไอ้หลักเคยว่ากลุ่มวอนเนาะ อันนี้มันก็มีได้กำไรเปลือโลก นี่เมื่อยังติดกับวัวเขาเลย แล้วทำยังไงผมจะได้แต่งงานกับพระใบอะแม่ แต่อีไปก็ลูกไปนั้นก็กูว่าไม่กว่านี้แต่งเหมือนกันเลยลูกนี่ก่อน คนก็แลกกันรถตรงแล้วว่า พระใบโกมันมึงกันรถไปเรื่องไม่ใช่รถไปดำก็ว่าตามใจก็อีเก้ จริงไหมตาลำจริงอันนี้ แต่ก่อนโบนะ อีไปเห็นไหมไม่รู้ใครต่อใคร ก็ไปกองอายุหันเป็น อันนี้ใจร้ายได้ ปันนี้ถ้าโลกถ้าช่วยแต่งงานก็ไปหางานทำกันเลย ได้เงินแล้วก็ไปแต่งงาน แม่ก็ช่วยนายล้ำนายตองว่าไปช่วยน้องหางานทำงานทำหาอื่นนายน้องแต่งงาน หาเบียร์ก่อนเจอเนื้อหนาวขึ้นไปนั่นนึง ผมไม่กัดกองให้มากับมือกัดกองไรต้องมือมันอุ่น นั่นแหละคืนก็นอนแรงอยู่ตูตีตูตีต้องคอยต้องจังหวะได้แต่งงานวันนั้นไอ้ต้องอีนอนก่อนไอ้ต้องอีบงรูไอ้ อีเบิกรูเบิกทางได้ก่อนจะแย่งพิษแย่งโต๊ะก้าวรูเหี่ยวโลกก็ ตายได้ที่รักไอ้ต้องว่ามันต้องแย่งก่อน นำรูนำรอง แต่งป้างเหรอ อันก็ได้แม่ พอเวลาแม่ไปหมู่บ้านมันได้ทุกคน จะไปปัดปันการแต่งงานพ่อโผไว้ ก็ไปอะลูก หน้าบ้านนี่อยากใกล้แล้วลูกเอ้ยไหวแม่กี้ ยายจากบ้านก็บ่นว่ามิ่นกี้คนจน และประการนึงอีป้าน้องแต่มึงเตไปเรียนหนังสือแล้วรอบมันอยู่ไหน ลูกผู้ชายไม่สมบัติกันไม่หรือ ผมลาแม่เดินทางไปหมู่บ้านพนัสนิคมนะแม่นะไปตลกโชคดีแล้วก็จะเลยไปหางานทำด้วยไปโหลก ไปหลำทอง กูไปแล้วนะปากกำก้าวดิบ ไปแล้วตัดตัว ข้างล่างก็ดีแต่ตอนนั้นกูลบมาวันนั้นกูเมากูก้าวห้า ไอ้เบื่อไปแล้ว ผมไปปากกำมือไปลงไหนต้องช่วยน้องครับ ที่ปากกำผมก็จะนึกเรื่องไอ้ไรอะลูก ถ้าอ่านกันก็ข้างบ้านจนอยากไว้ดีไหม อ๋อเพื่อนกุ้งต้องช่วยกันเลย ให้ช่วยไปช่วยหลังตัวหลังเจ้ามันผมขึ้นแต่ไปนั่งให้เคยโลในนั้นมันบัดซี่เป็น ปื้อไหลโตกเลยเป็น ไอ้ตัดด้วยมัน จัดวิน พี่ใหญ่จะได้พำนักรอพักแรงในนิคมเดินทางกันทุกกลางดงนะ จนลำทองท้องนายบุกได้บาเบียงใบน้ำบุกลัดไปบ้านพนัสนิคม ไปบ้านพนัสนิคม ก็ทำใจไรจมปัวแล้วมึงอีนูก้องพอ เปล่าแต่มาก็แต่ว่าไม่มาว่า ก็มาก็แต่รีมากันก็นี่พอโตมีไว้ ว่าเบื่อไหม